ถ้าพูดถึงศิลปินหญิงระดับโลกนะฮะยุคนี้เนี่ยอันดับหนึ่งเลยคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดทำอะไรก็ทำลายสถิติก็คือ Taylor Swift นะครับเป็นนักร้องนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์รวมถึงนักธุรกิจหญิง
อืม
แล้วเธอเพิ่งจะปล่อยอัลบั้มล่าสุดออกมาก็คือ The Tortured Poets Department
ฮะ
ซึ่งปรากฏว่า โอ้โหทำลายสถิติหลายอย่างมากถล่มทลาย แล้วก็ยังเป็นตัวเก็งด้วยนะว่าจะได้ Album of the Year จาก Grammy Awards ด้วยนะครับความสำเร็จของศิลปินท่านนี้เนี่ยส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างมากมายในฐานะอุตสาหกรรมสร้างสรรค์
เออ
ซึ่งรัฐบาลไทยเราเองก็มีแผนที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ด้วยนะครับผ่านการเป็น Festival Hub เช่นกัน แต่ว่าแผนนี้เป็นอย่างไรในช่วง Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณ โดยคุณออมสุภนิดาจะมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าคลิปเต็มเนี่ยมันยาวเพราะฉะนั้นที่จะมาออกวันนี้เนี่ยเราคัดเฉพาะไฮไลท์มาให้นะ
เออ อา
แล้วชวนคุณผู้ชมดูแล้วไปติดตามเต็มๆกันที่แฟนเพจ Facebook NBT Connext ไปดูกันเลยครับ
You got the gems in daydream look in your eye
พี่อัดรายการแล้วครับผมพี่อัดรายการนะครับ
อ้าวโอ้ตายแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้โห เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเทย์เลอร์ สวิฟต์หรือว่าแม่เทนะคะ ได้ปล่อยอัลบั้มใหม่ล่าสุดออกมา เรียกได้ว่าแทบจะเป็นอัลบั้มที่เศร้าหม่นที่สุด ในประวัติศาสตร์เทย์เลอร์ สวิฟต์เลยก็เป็นได้ค่ะ กับอัลบั้ม The Tortured Poets Department และนี่ก็ได้เป็นอัลบั้มแรกนะคะ ที่ทำยอดสตรีมเกิน 300 ล้านครั้งนะคะ ใน 24 ชั่วโมงแรกที่ปล่อยออกมาทาง Spotify เลยค่ะ แต่นี่ไม่ใช่ตำนานแรกและตำนานเดียวที่สาวเทเคยทำได้นะคะ เธอสร้างตำนานอะไรมาบ้างและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกยังไง Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณ คัดมาให้แล้วกับ 5 Facts ตำนาน Taylor Swift ค่ะ fact แรกนะคะ ขอเปิดที่ตำนานที่เป็นปัจจุบันที่สุดก่อนก็แล้วกันค่ะ นั่นก็คืออัลบั้ม The Tortured Poets Department ที่ทำยอดสตรีมไปทั้งหมด 313.7 ล้านครั้งเลยทีเดียว ตำนานความปังของ Taylor Swift ยังไม่หมด เพราะว่าได้ขยายจากเพลงสู่ธุรกิจ และตอนนี้ไปจนถึงหลักสูตรการสอนในมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ ต่อมานะคะก็คือ Swiftonomics นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นชื่อเรียกระบบเศรษฐกิจที่ถูกขับเคลื่อนโดยเหล่า Swiftie สาวกผู้ชื่นชอบในผลงาน และทัศนคติการใช้ชีวิตของสาวเจ้าของ 12 รางวัล Grammy Award และบุคคลแห่งปี 2023 ของนิตยสาร Times คนนี้ค่ะ ความสำเร็จตรงนี้นะคะ ไทยเองก็เล็งเห็นโอกาสและก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด เพราะว่าถึงแม้จะไม่ได้เป็นประเทศที่เทเลอร์บินมาจัดแสดง แต่เราเองมีการจัดเตรียมความพร้อมนะคะ ในการเป็นศูนย์กลางทางการจัดกิจกรรมและมหกรรมระดับโลกในอนาคต ซึ่งมีองค์ประกอบหลายด้านค่ะ เช่น การคมนาคมนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการประกาศแผนการพัฒนาระบบการบิน Aviation Hub 2567 พัฒนาไทยเป็นศูนย์กลางการบินการขนส่งของภูมิภาคด้วยเป้าหมายที่จะขยายสุวรรณภูมิให้เป็นฮับที่ใหญ่ระดับโลกไปแล้ว ส่วนประเด็น การดึงดูดนักแสดงระดับโลกเข้ามาเนี่ยควรจะมีการทำงานเชิงรุก และจัดตารางให้เต็มตลอดปี นายกเองค่ะก็ได้สั่งการไปที่ทีเให้ออกแบบแผนการเชิงรุก 5 ปี ครอบคลุมตั้งแต่ปี 68 จนถึงปี 72 ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 ตำนาน จากหลาย ๆ ตำนานของสาวเทเลอร์ สวิฟต์ศิลปินที่ครองใจใครหลาย ๆ คนในตอนนี้ ทั้งในแง่ของความเป็น artist แล้วก็แง่ของความเป็นนักธุรกิจด้วย โดย Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณ โดยออมสุภนิดาค่ะ
Got nothing in my brain.